สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
มือสอง Mazda ไฟเตอร์ นะคะ เป็นรถกระบะมือสองราคาประหยัดค่ะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้รถสี่ประตูไปเลยนะคะทุกท่าน เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ สองจุดห้า นะคะ เดิมๆ เครื่องเดิมนะคะ เครื่องเกียร์ใช้งานปกติค่ะ แอร์เย็นช่วงล่างนิ่ม บอดี้สวยค่ะ หน้าหลังเดิมๆ ไม่เคยชนด้วยนะคะ ดูคานหน้าดูห้องเครื่องนะคะ ยังสวยยังเดิมอยู่เลยค่ะทุกท่าน ราคาแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ท่านใดที่มองหาไปใช้กันอยู่นะคะ คันนี้มีเอกสารให้ครบพร้อมโอนด้วยค่ะ นอกจากถูกแล้วนะคะ รถอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ มีเบอร์โทรคนขายใส่ไว้ใต้คลิป เน้นติดต่อโดยตรงด้วยตนเองค่ะ และควรเดินทางไปดูด้วยตนเองนะคะ ก่อนออกเดินทางก็นัดหมายล่วงหน้ากันก่อนค่ะ จะได้อัปเดตสถานะของรถก่อนนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นให้เลือกชมเท่านั้น สวัสดีค่ะ